ความคืบหน้าแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำนะคะ เป็นอีกหนึ่งวาระสำคัญที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือดูแล ซึ่งที่ประชุมของคสช.ก็มีมติในการอนุมัติงบประมาณนะคะ เป็นแนวทางพัฒนายางพาราทั้งระบบนะคะ
ครับ
อย่างที่หัวหน้าคสช.และนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นได้พูดไว้ในรายการคืนความสุขให้คนในชาติว่าจะมองเพียงแค่เรื่องของราคา
ครับ
หรือว่าต้นทุนอย่างเดียวไม่ได้นะคะ จะต้องมองภาพใหญ่ทั้งเรื่องของพื้นที่ และระบบการปลูกยางทั้งระบบค่ะ ก็เทงบประมาณลงมานะคะ 50,000 ล้านบาทตั้งแต่เดือนกันยายน 2557 จนกระทั่งถึงตุลาคม 2567 วงเงินสินเชื่อรวม 50,000 ล้านบาทนะคะ
ครับ
ส่วนนี้เป็นสินเชื่อจาก 2 แบงก์รัฐ ส่วนแรกคือจากธกส.ค่ะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร 35,000 ล้านบาท จะแยกเป็นโครงการสนับสนุนเงินหมุนเวียนให้กับสถาบันเกษตรกรเพื่อรวบรวมยาง 30,000 ล้าน อีกส่วนหนึ่งจะเป็นโครงการสนับสนุนสินเชื่อสถาบันเกษตรกรแปรรูปยางพารา 5,000 ล้านบาท
ครับ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะของธนาคารออมสิน อันนี้ก็จะสนับสนุนสินเชื่อผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ยางพารา 15,000 ล้านบาท รัฐจะต้องชดเชยดอกเบี้ยและค่าบริหารจัดการให้กับธนาคารทั้งสองแห่งรวมทั้งสิ้น 5,938.25 ล้านบาทค่ะ
ครับ
ส่วนโครงการเร่งด่วนที่จะเร่งดำเนินการในปีงบประมาณของปี 2557 ก็จะใช้งบกลางประมาณ 977 ล้านบาท เพื่อชดเชยดอกเบี้ย และสนับสนุนทุนหมุนเวียนในโครงการต่างๆ ซึ่งการชดเชยดอกเบี้ยและค่าประกันวินาศภัย รวมถึงการบริหารโครงการในการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนให้กับสถาบันเกษตรกรเพื่อรวบรวมยาง จุดนี้ใช้เงิน 350 ล้านบาท
ครับ
ส่วนโครงการสนับสนุนสินเชื่อสถาบันเกษตรกรเอาไว้แปรรูปยางพาราอีก 177.75 ล้านบาท ส่วนสุดท้ายคือโครงการสนับสนุนสินเชื่อผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ยางพาราอีก 450 ล้านบาทนะคะ ก็ครอบคลุมการดูแลยางพาราทั้งระบบ ทั้งตั้งแต่ในช่วงที่ปลูก ตั้งแต่ช่วงที่ขายการแปรรูป แล้วก็การเพิ่มมูลค่ายางพารา ซึ่งทางนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปหาทางแก้ไขปัญหาทั้งระบบนะคะ หาตลาดเพิ่ม จัดระบบการรับซื้อยางพารา ไม่กดราคารับซื้อ ส่วนระยะยาวต้องส่งเสริมให้เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ยางนะคะ เพราะว่าจะมาสู่วงจรที่สุดท้ายราคาตกเรียกร้องให้รัฐเข้าแทรกแซงเรียกร้องให้เข้าไปประกันราคาเรียกร้องให้เข้าไปดูแล ส่วนของราคาผลิตภัณฑ์เองก็อาจจะยังไม่ใช่ปัญหาที่ถูกต้อง เป็นเรื่องของ การเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ให้สามารถที่จะขายยางในราคาสูงได้แม้ว่าจะเป็นช่วงที่ราคายางเองนั้นตกต่ำก็ตาม นี่ก็เป็นมุมมองจากทางหัวหน้าคสช.และนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็ยัง เห็นที่มองว่าให้สถาบันการเงินไปเป็นผู้ที่สนับสนุนสภาพคล่องทั้งสินเชื่อและก็หาแนวทางในการนำยางพาราไปให้เกิดประโยชน์สูงสุดและพิจารณาตามหลักอุปสงค์อุปทานให้ปริมาณผลิตเหมาะสมกับปริมาณความต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำแผนที่เป็นรูปธรรมและขอให้จัดตั้งสถาบันวิจัยยางในอนาคตด้วยนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่วางแผนเอาไว้จะแก้ไขปัญหาราคายางอย่างเป็นระบบหนึ่งในข้อเสนอที่น่าสนใจจากนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าควรที่จะนำยางพารา ไปทำถนนนะคะนี่ก็น่าจะช่วยระบายปริมาณยางในสต็อกได้มากนะคะความเป็นจริงนั้นจะเหมาะสมคุ้มค่าหรือเปล่าติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
แล้วก็เป็นการเพิ่ม มูลค่านะครับของ ผลิตภัณฑ์ยางดิบให้ได้ โดยไปเชื่อมต่อกับ BOI เชื่อมต่อกับโรงงานต่างๆที่มีการผลิตยาง นะไปทำถนนไปทำถุงมือไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันใช้ปริมาณยางให้มากขึ้นเราจะเอายางในสต็อกเนี่ยมาใช้ในประเทศให้ได้
จากปัญหาราคายางพาราตกต่ำและผลผลิตล้นตลาดทำให้คสช.มีแนวคิดที่จะแก้ปัญหาโดยนำยางพารามาเป็นส่วนประกอบทำถนน ซึ่งแม้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้ถนนแต่ว่าในทางเศรษฐศาสตร์แล้วมันกลับไม่คุ้มค่าครับ เพราะว่าถนนยางพารามีต้นทุนราคาวัตถุดิบและก็ต้นทุนการผลิตที่สูงกว่าถนนยางมะตอยปกติประมาณ 20-30% ครับ
ไอเดียนำยางพาราค้างสต็อกมาสร้างถนนยางพาราเคยมีการเสนอในสมัยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยปีที่แล้ว ซึ่งประสบปัญหายางราคาตกต่ำและค้างสต็อกเช่นกัน โดยมอบหมายให้กรมทางหลวงวิจัยหาแนวทางนำยางพารามาใช้ผสมกับแอสฟัลต์คอนกรีตหรือที่เรียกว่ายางมะตอยเพื่อทดลองสร้างถนน ต่อมากรมทางหลวงเปิดเผยผลการวิจัยทดสอบถนนยางพารา ระบุว่าถนนแอสฟัลต์คอนกรีตที่มียางพาราผสม 5% จะเพิ่มความเสียดทาน เพิ่มความยืดหยุ่น และทนทานกว่าถนนแอสฟัลต์คอนกรีตปกติ จึงเหมาะต่อทางโค้งหรือทางขึ้นลงเขา ผลการวิจัยยังระบุอีกว่าถนนยางพารามีต้นทุนสูงกว่าถนนปกติประมาณ 20-30% เพราะวัสดุยางพารามีราคาสูงกว่าแอสฟัลต์ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการกลั่นน้ำมันดิบ อีกทั้งกระบวนการผลิต ซึ่งต้องต้มยางมะตอยพร้อมกับยางพาราหน้างานก่อสร้าง ยางจะมีความหนืดสูง จึงต้องใช้อุณหภูมิในการผสมและกดทับมากขึ้น ส่วนปริมาณยางที่ใช้สำหรับสร้างถนนยางพารา อัตราส่วนผสมของยางต่อแอสฟัลต์ที่เหมาะสมคือ 5% ซึ่งถนนมาตรฐานที่มีความหนา 8 เซนติเมตร จะใช้ยางพาราปริมาณ 2.7 ตันต่อถนนขนาด 2 ช่องทาง ในระยะทาง 1 กิโลเมตร ปัจจุบันปริมาณการผลิตยางพาราของไทยในแต่ละปีมีเกือบ 4 ล้านตัน ในขณะที่ปริมาณการใช้ในประเทศอยู่ที่ 500,000 ตัน หากจะต้องการเพิ่มปริมาณการใช้ในประเทศอีก 500,000 ตันเพื่อชดเชยการส่งออกที่ชะลอตัว จะต้องสร้างถนนเพิ่มอีก 180,000 กิโลเมตร ซึ่งเกือบเทียบเท่าความยาวรวมของถนนทั้งประเทศไทยคือ 200,000 กิโลเมตร ความไม่คุ้มค่าด้านเศรษฐศาสตร์ของการสร้างถนนยางพารา สอดคล้องกับแนวคิดของอเนกสิริพานิชประธานภาควิศวกรรมโยธา วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ที่บอกว่าเข้าใจแนวคิดการเอายางมาทำถนน ซึ่งน่าจะช่วยระบายสต็อกยางได้มาก แต่ปริมาณที่ใช้ไม่ได้มากอย่างที่คิด เพราะใช้เพียง 5% ของมวลรวม อีกทั้งยังมีต้นทุนสูงกว่าปกติมาก ดังนั้นหากจะทำโครงการจริงก็ควรปรับให้เป็นยางเหลวพร้อมเทจะได้ประโยชน์มากกว่า
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ความไม่คุ้มค่าเพราะตัวยางพารานี่มันแพงกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครที่เอายางพารา 100% มาทำถนนนะครับแล้วก็ไอ้ตัวแอสฟัลต์ที่เราใช้งานหรือยางมะตอยเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้จากการผลิตปิโตรเลียมนะครับซึ่งอันนี้ก็ มีราคาไม่สูงนักนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์คุ้มค่าทางด้านเศรษฐกิจนะครับ แต่ในประเด็นว่าถ้าเราสามารถผมย้ำว่าถ้าเราสามารถเอา 5% ที่มีงานวิจัยรองรับอยู่แล้วไปทำงานร่วมกับแอสฟัลต์ซีเมนต์ซึ่งเป็นยางมะตอยแข็งนะครับก่อนที่จะนำมาต้มร้อนเนี่ยมันจะทำให้สามารถเอาไปใช้งานได้กว้างขวางมากขึ้นอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ
อเนกบอกอีกว่ายางพารายังสามารถแปรรูปเป็นอย่างอื่นเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกมาก อย่างเช่นแปรรูปเป็นนีโอพรีน หรือยางแข็งรองคอสะพาน ทำหน้าที่ลดแรงสั่นสะเทือนเวลารถวิ่ง ซึ่งปัจจุบันไทยต้องนำเข้ายางแพงอันนี้จากยุโรปและอเมริกาเป็นจำนวนมาก ไม่สามารถผลิตได้เอง เพราะขาดองค์ความรู้ ในขณะที่ตลาดมีความต้องการมาก เพราะเป็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนเป็นประจำกับสะพานทั่วประเทศกว่า 8,000 แห่ง
ปริมาณความต้องการที่แล้วสะพานในลักษณะที่เป็นสะพานแบบเก่าแบบนี้นะครับแล้วต้องวางตัวนีโอพรีนเนี่ยผมเข้าใจว่าอยู่ในหลัก 7-8 พันสะพานทั่วประเทศ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเรามีการเปลี่ยนนะครับตัวยางนี่อยู่เป็นประจำดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทำได้เนี่ยมันจะ มีความต้องการทั้งในประเทศแล้วก็จริงๆแล้วในแถวแถวบ้านเรานี่ก็ยังไม่มีเทคโนโลยีในการทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสั่ง นีโอพรีนนี้จากประเทศทางยุโรปนะครับและทางอเมริกา
สินค้าเกษตรเป็นสิ่งที่มีราคาผันผวนสูง ในขณะที่การเลือกพืชเพาะปลูกของเกษตรกรไทยกลับเป็นไปตามกระแส เมื่อราคาตกต่ำก็จะมาขอความช่วยเหลือจากรัฐ ซึ่งช่วยได้เป็นแค่ครั้งคราว การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน นอกจากรัฐจะส่งเสริมการวิจัยเพื่อเพิ่มมูลค่าแล้ว การส่งเสริมให้จำกัดพื้นที่เพาะปลูก หรือเพิ่มประสิทธิภาพของการผลิตก็เป็นเรื่องที่ต้องสนใจเช่นกันครับ
ก็เป็นมุมมองที่สะท้อนกลับมาว่าถ้าเอายางพาราไปทำถนนเลยโดยตรง
ค่ะ
อาจจะไม่คุ้มนะฮะเพราะปัจจุบันที่ใช้ยางมะตอยใช้แอสฟัลต์กันอยู่ ต้นทุนต่างกันเยอะเลย เพราะว่าแอสฟัลต์ที่ใช้เนี่ยเป็น
ค่ะ
by-product ของการผลิตน้ำมัน แต่นี่คือเอายางที่เป็นผลผลิตทางการเกษตรไปทำราคาก็คนละเรื่องเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะหรือว่าจะปรับโดยการที่นำยางพารามาผสมกับยางมะตอยนะคะจุดนั้นก็ที่ผ่านมานะคะงานทางวิชาการนะคะก็บอกหลายประเทศใช้กันไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเนเธอร์แลนด์ก็บอกว่า
ครับ
มีคุณภาพดีนะคะ เหนียวแน่นแล้วก็สามารถที่จะรองรับได้นะคะ
ฮะ
ถนนนี่ทนทาน แต่ก็ต้องยอมรับเช่นเดียวกันว่าต้นทุนเองก็จะสูงกว่าใช้ยางมะตอยหรือว่ายางแอสฟัลต์
ครับยางพาราก็ยังคงเป็นประเด็นที่ทางรัฐบาลก็ให้ความสนใจนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าราคาผันผวนจริงๆเคยทะยานไปได้ถึง140
ค่ะ
บาท
ค่ะ
แล้วปัจจุบันอยู่50กว่าบาทเท่านั้นเอง
วูบลงมาเลยนะคะก็ยังคงต้องแก้ไขทั้งเรื่องของราคา
ครับ
แล้วก็เรื่องของการพัฒนาหรือว่าเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ให้เกษตรกรนี้อยู่ได้อย่างยั่งยืนด้วยนะคะ